คนฉลาดย่อมตั้งตัวได้ แม้ทุนทรัพย์น้อย นิทานชาดกเรื่อง จุลกเศรษฐี เป็นชาดกที่กล่าวถึงผู้มีปัญญามีความชาญฉลาดในการตั้งตัว เมื่อครั้งพระเจ้าพมทัตครองราชสมบัติ ณ เมืองพาราณสีแคว้นกาสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลเศรษฐีชื่อว่า จุลกเศรษฐี จุลกเศรษฐีเป็นบัณฑิตที่มีปัญญาเฉียบแหลมสามารถรู้นิมิตทั้งปวง วันหนึ่งเขาเดินทางไปเข้าเฝ้าพระราชาในวัง ระหว่างทางเขาพบหนูตัวหนึ่งนอนตายอยู่ข้างทาง และพบชายคนหนึ่งชื่อว่าจุลันเตวาสิก ท่านเศรษฐีเห็นจุลันเตวาสิกก็รู้ทันทีว่าเขาเป็นผู้มีปัญญา จึงกล่าวขึ้นว่า กุลบุตรผู้มีดวงตาคือปัญญาอาจเอาหนูตัวนี้ ไปกระทำการเลี้ยงดูภรรยาและประกอบการงานได้ เขาเกิดความคิดที่ดีขึ้น จุลันเตวาสิกนำหนูไปขายให้เป็นอาหารแมวที่ตลาดได้เงินมา หนึ่งกากนึก คือเงินที่มีค่าน้อยที่สุดในสมัยนั้น จากนั้น ก็นำเงินไปซื้อน้ำอ้อยแล้วเตรียมน้ำดื่มหนึ่งหม้อ แจกให้ช่างดอกไม้ที่กลับจากเก็บดอกไม้ในป่าแวะจิบน้ำอ้อยแก้กระหาย พวกช่างดอกไม้กล่าวขอบคุณจุลันเตวาสิก พร้อมทั้งมอบดอกไม้ให้เขาคนละหนึ่งกำมือเป็นสิ่งตอบแทน วันรุ่งขึ้นจุลันเตวาสิกนำดอกไม้ไปขาย เมื่อได้เงินมาก็นำมาซื้อน้ำอ้อยและตักน้ำดื่มแจกพวกช่างที่ไปเก็บดอกไม้ให้ดื่มอีก พวกช่างดอกไม้มอบดอกไม้ที่เก็บได้ให้จุลันเตวาสิกคนละครึ่งกอ เขานำดอกไม้ไปขายและสะสมเงินได้แปดกหาปณะซึ่งหนึ่งกหาปณะเท่ากับเงินสี่บาท วันหนึ่งเกิดพายุฝนตกกระหน่ำทั่วพระนคร ใบไม้และกิ่งไม้หักหล่นเกลื่อนกลาดพระราชอุทยาน คนเฝ้าอุทยานไม่สามารถเก็บกวาดเศษใบไม้กิ่งไม้ทั้งหมดออกจากพระราชอุทยานได้ จุลันเตวาสิกรู้ข่าวก็เกิดความคิดที่ดีขึ้น จุลันเตวาสิกไปพบคนเฝ้าอุทยานแล้วกล่าวขอกิ่งไม้ใบไม้ทั้งหมด คนเฝ้าอุทยานรีบตอบตกลงทันที จากนั้น จุลันเตวาสิกนำน้ำอ้อยไปแจกเด็กๆที่สนามเด็กเล่น แล้วขอให้เด็กๆช่วยกันขนกิ่งไม้ทั้งหมดนำมากองไว้ที่หน้าประตูพระราชอุทยาน เด็กๆก็ช่วยกันอย่างขมีขมัน ไม่นานนักก็ได้กิ่งไม้กองโต ขณะนั้นช่างหม้อหลวงกำลังหาฟืนเพื่อนำไปเผาภาชนะดินเผาต่างๆ เขาเดินผ่านมาเห็นกองไม้ที่หน้าประตูพระราชอุทยาน จึงขอซื้อไว้ทั้งหมด จุลันเตวาสิกขายกองไม้ได้เงินมาอีกสิบหกกหาปณะ ขณะนี้จุลันเตวาสิกมีเงินเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบสี่กหาปณะ ชายหนุ่มเกิดปัญญาขึ้น นำเงินไปซื้อตุ่มและภาชนะต่างๆเราจะตักน้ำใส่ตุ่มไว้ใกล้ประตูพระนคร ให้คนหาบหญ้าห้าร้อยคน ที่เดินผ่านมาได้ดื่มน้ำแก้กระหาย คนหาบหญ้าทำงานมาเหน็ดเหนื่อย เมื่อได้ดื่มน้ำก็รู้สึกสดชื่น พวกเขาซาบซึ้งในความมีน้ำใจของจุลันเตวาสิกมากจึงบอกว่า หากท่านมีสิ่งใดให้ช่วยเหลือขอให้บอก พวกเรายินดีช่วยท่านเต็มที่ หลังจากนั้น จูลันเตวาสิกได้ผูกมิตรกับผู้คนมากมายทั้งผู้ทำงานทางบก และทางน้ำจนเป็นที่รู้จัก สนิทสนมกับทุกคนเป็นอย่างดี ต่อมาผู้ทำงานทางบกบอกกับจูลันเตวาสิกว่า จะมีพ่อค้านำม้ามาประมาณห้าร้อยตัวเข้ามาที่เมืองนี้ จูลันเตวาสิกรีบไปพบคนหาบหญ้าแล้วเอ่ยปากขอหญ้าคนละหนึ่งกำมือพร้อมกับขอร้องว่า ทุกท่านอย่าเพิ่งขายหญ้าให้ผู้ใดจนกว่าเราจะขายหมดเสียก่อน คนหาบหญ้าก็รับปากให้สัญญา เมื่อพ่อค้าม้าต้องการหญ้าให้มากินจึงต้องซื้อหญ้าทั้งหมดจากจุลันเตวาสิกเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน กหาปณะ สามวันต่อมา ผู้ทำงานทางน้ำมาบอกข่าวกับจุลันเตวาสิก ว่า ขณะนี้ จะมีเรือสำเภาใหญ่ขนสินค้ามาจอดที่ท่าเรือ จุลันเตวาสิกจึงนำเงินแปดกหาปณะไปเช่ารถ พร้อมด้วยบริวารมากมายแล้วเดินทางไปยังท่าเรือ เขามอบแหวนให้นายเรือเป็นค่ามัดจำและตกลงกันว่า ไม่ให้นายเรือขายสินค้าให้แก่พ่อค้าคนใด นอกจากเขาเท่านั้น หลังจากนั้นมีพ่อค้าหนึ่งร้อยคน มาติดต่อซื้อสินค้าไปขาย แต่นายเรือบอกว่า จูลันเตวาสิกได้มัดจำไว้ทั้งหมดแล้ว พ่อค้าทั้งหมดจึงต้องขอซื้อสินค้าจากจูลันเตวาสิกคนละ สองพัน กหาปณะ ด้วยการนี้ จูลันเตวาสิกได้เงินมาถึง สองแสน กหาปณะ เขาร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่ก็ไม่ลืมพระคุณของจุลกะเศรษฐี เขาเดินทางกลับไปที่เมืองพาราณสี และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้จุลกะเศรษฐีฟัง ท่านเศรษฐีเห็นว่าชายหนุ่มเป็นผู้มีปัญญา จึงยกลูกสาวให้แต่งงานด้วย เมื่อจุลกะเศรษฐีล่วงลับไปแล้ว จุลันเตวาสิก ก็ได้สืบตำแหน่งเศรษฐีในนครนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสถึงคนที่มีปัญญาไว้ว่า บุคคลผู้มีปัญญารู้จักใคร่ครวญย่อมตั้งตนได้ด้วยทรัพย์อันเป็นทุน แม้มีประมาณน้อยเหมือนคนก่อกองไฟน้อยให้เป็นกองไฟใหญ่ฉันนั้น